ถ้าเพื่อนๆกำลังมีปัญหาเกี่ยวกับการตัดต่อคลิปวิดีโอว่าเฮ้ยเราจะเริ่มต้นยังไงดี ตัดคลิปไม่เสร็จสักที เดี๋ยววันนี้ครับผมมี สิบ ขั้นตอนการตัดต่อแบบ Goliday ครับมาแชร์กับเพื่อนๆ ผมเชื่อว่า สิบ ขั้นตอนนี้จะช่วยให้การตัดต่อคลิปของพวกเราดีขึ้นครับ สิบ step ของการตัดคลิปเริ่มต้นด้วยขั้นตอนที่หนึ่งครับนั่นคือเราต้องดูคลิปที่เราถ่ายมาทั้งหมดให้หมดครับผมเชื่อว่าคลิปแต่ละคลิปมันมีคอนเทนต์อยู่ในนั้น ไม่ว่าจะเป็นฉากเผลอฉากตอนที่เราทำอะไรล่วงหลุดไป หรือบางทีมันเป็นไคลแม็กซ์สำคัญให้ mark ไว้ในใจนะครับ หรือจดไว้ก็ดี แต่ว่าดูคลิปให้จบให้หมด ห้ามข้ามเป็นอันขาด เพราะนั่นคือคอนเทนต์ของเราที่เราถ่ายมาอย่างยากลำบาก ขั้นตอนที่สองครับ เป็นขั้นตอนที่ง่ายไม่ต่างกันครับ ก็คือการนำคลิปทั้งหมดนะครับ มาลำดับความคิดของเรานะครับ ซึ่งผมคิดว่าการลำดับความคิดเนี่ยควรจะ mark ไว้ในสมุดหน่อยว่า เราจะเริ่มต้นเรื่องด้วยคลิปนี้ แล้วเราจะเล่าแบบนี้ตอนที่หนึ่งเดินไปอย่างนี้ พอถึงตัวคอนเทนต์ไคลแม็กเป็นยังไง แล้วตอนจบเราจะจบที่ตรงไหนนะครับ แล้วเราก็ mark ว่าอะไรคือไฮไลท์ของคลิปนี้เผื่อที่เรามาทำไฮไลท์ตัดมาเป็นโปรไฟล์ด้านหน้านะครับ จะสังเกตเห็นว่าคลิปที่ยอดนิยมส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเอาไคลแม็กของคลิปครับมาโชว์ตอนต้นเลยตึ๊ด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 แล้วก็เข้าสู่ตัวคลิปแล้วดำเนินเรื่องไปจนจบ อืมขั้นตอนนี้ก็คือการเรียงลำดับคลิปนะครับ บางคนอาจจะเขียนเขียนลงในกระดาษลงในสมุดจดก็ได้ หรือบางคนอาจจะ mark mark ไว้ หรือว่าอาจจะเป็นการวางคลิปไปวางในโปรแกรมตัดต่อก็ได้ แต่ส่วนใหญ่ผมมักจะเขียนลงในสมุดก่อนนะครับ เพื่อลำดับความคิดของคลิปทั้งหมดครับลำดับเรื่องนั่นเอง และขั้นตอนที่ สาม ก็คือการนำคลิปมาวางในโปรแกรมตัดต่อครับ คราวนี้จะถึงเวลาที่เราได้วางคลิปในโปรแกรมตัดต่อแล้วครับ ก็เปิดโปรแกรมมาแล้วก็คลิปที่เราลำดับไว้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตามเนื้อเรื่องของเราครับ เราก็หยิบมาเลยครับ ยังไม่ต้องตัดก่อนครับ มาใส่วางวางวางให้มันเป็นบล็อกเรียงกัน เราได้คลิปที่ยาวมากอันนึงนะครับ จนจบ นี่ก็คือขั้นตอนที่สามครับ วางคลิปให้เสร็จครับ แล้วพอมาถึงขั้นตอนที่สี่ครับ จะเป็นขั้นตอนการตัดหยาบก็คือ หลังจากคลิปที่เราวางมายาวมากๆแล้วเนี่ยจนจบนะครับ เรามาตัดเนื้อหาที่ไม่จำเป็น ตัดของที่เราไม่ต้องการทิ้งไปนะครับ ซอยให้ย่อยปุ๊บ ตัดส่วนที่ไม่จำเป็นทิ้ง เราก็ได้คลิปที่สั้นลงมานะครับ ระดับหนึ่งอ่าใกล้จะสมบูรณ์เป็นเนื้อเรื่องแล้ว แต่ว่ายังขาดบางอย่างอยู่ ซึ่งเดี๋ยวจะมาต่อกันที่ขั้นตอนที่สี่ครับ ขั้นตอนที่สี่ก็คือ การที่เรามาตัดละเอียด การตัดละเอียดของผมหมายความว่าเราจะใช้เนื้อเพลงนะครับ หรือใช้ฟังก์ชันอื่นๆในการตัด ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้ว Goliday เองชอบตัดตามทำนองเพลง จะเห็นว่า background เสียงด้านหลังของ Goliday เนี่ยจะใช้เพลงเป็นการประกอบเล่าเรื่อง เพราะว่าเราไปกับท่องเที่ยวใช่ไหมครับ เราไปกับที่ต่างๆเนี่ย บางทีถ้าเกิดไม่ได้ใส่เพลง ภาพมันจะเงียบแล้วมันจะจืดชืด ดังนั้นเราจะใส่เพลงให้เป็นจังหวะทำนอง แล้วเวลาเราตัดเนี่ย ผมจะเลือกเพลงมาก่อนในแต่ละตอน เช่น จังหวะนี้เป็นจังหวะที่มันควรจะสนุกสนานร่าเริง ก็เป็นเพลงที่บิวอารมณ์ร่าเริง จังหวะนี้มันควรจะแบบหรูหราอลังการ เพลงก็จะแบบไฮโซ luxury อะไรเงี้ยครับ ซึ่งการตัดด้วยเพลงเนี่ยจะเป็นการตัดละเอียดที่ดีมากตามทำนองอารมณ์ เช่น เรามีคลิปยาวๆอยู่แล้วหนึ่งอันใช่ไหมครับ เราจะตัดเพลงนำเพลงเข้ามาช่วยกันในการตัดของช็อตนี้ก็คือวางเส้นของเพลงไป แล้วเวลาคลิปเลื่อนไปหนึ่งหนึ่งช็อตกำลังเดิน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 เสียงเพลงตื้อตื้อตื้อตึง จังหวะที่ตึงเนี่ยครับให้เราตัดคลิปแล้วขยับข้ามไปอีกช็อตหนึ่ง ทุกครั้งที่มันดังตรงทำนองตึกตึกตึกตึงตึกตึกตึกตึงตึกตึกตึกตึง ที่มันตึงของเสียงเพลงเนี่ยเราจะตัดข้ามจังหวะเพราะว่าเวลาคนดูทุกคนจะดูตามเสียงเพลงตึกตึกตึงตึกตึกตึกตึง
กดแล้ว
นี่แหละครับคือการตัดละเอียดของแบบ Goliday ก็คือใช้เสียงเพลงในการช่วยตัดแบบละเอียดครับ ขั้นตอนที่หกก็คือหลังจากที่เราได้คลิปที่ตัดละเอียดแล้วมันก็จะสั้นลงมาใช่ไหมครับขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่เราใส่เทคละอ่าก็คือพวกข้อความต่างๆเทคอะไรเนี่ยใส่ไปก่อนเลยใส่เทคเข้าไปสถานที่คำพูดซับไตเติลต่างๆใส่ไปในขั้นตอนที่หกครับขั้นตอนที่เจ็ดครับเป็นขั้นตอนที่เราจะใส่พวกแสงสีเอฟเฟกต์เข้าไปในคลิปก็คือหลังจากที่เราใส่เทคเข้าไปแล้วเราก็เอาใส่พวกการเปลี่ยนฉากการเปลี่ยนแสง transition เวลาเปลี่ยนฉากเนี่ยให้มันปุ๊บปุ๊บปุ๊บหรือว่าตัวอะไรกระพริบกระพริบขึ้นมาก็ใส่เข้าไปตามที่เราอยากใส่ใส่ฟ้าผ่าใส่เงี้ยครับใส่เข้าไปให้หมด ขั้นตอนที่แปดครับเป็นการใส่เสียงเอฟเฟกต์ครับการที่ต้องใส่เสียงในขั้นตอนนี้เพราะว่าเราจะต้องใส่เทคใส่ทุกอย่างให้เสร็จแล้วแล้วเราค่อยเอาเสียง mark เช่น คำเทคเราขึ้นมาฟุ๊บฟุ๊บฟุ๊บฟึ้ง แล้วคำว่าเสียงฟิ้งเนี่ยเราค่อยมาใส่ตอนหลังเพื่อให้มันตรงกับเทคดังนั้นเสียงควรจะมาหลังจากเทคนะครับเช่นเราใส่คลิปแล้วเราใส่เสียงเพลงเราใส่เทคเราค่อยใส่เสียงเอฟเฟกต์ นี่ครับ ขั้นตอนที่เก้าครับขั้นตอนนี้ก็คือการตรวจเช็คครั้งสุดท้ายแล้วนะครับแปลว่าคลิปของเราเนี่ยมีทั้งคอนเทนต์เนื้อหามี sound มีเอฟเฟกต์มีเสียงทุกอย่างครบแล้วเราก็มาลองเล่นตั้งแต่ต้นจนจบนะครับดูว่าเฮ้ยคลิปของเรามัน smooth ดีไหมหรือมีอะไรต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบ้าง recheck นั่นเองครับปึ๊บ แล้วก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่สิบครับเป็นขั้นตอนที่ผมชอบที่สุดก็คือการ export นั่นเองเมื่อเคลียร์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้ export คลิปออกมากลายเป็นหนึ่งคลิปเรียบร้อยครับดังนั้นเรามาทบทวนกันดีกว่าครับว่าขั้นตอนในการตัดต่อมีอะไรบ้างนั่นคือหนึ่งดูคลิปให้จบครับทั้งหมดไม่ว่ามีเท่าไหร่ดูให้จบสองก็คือการมาลำดับเรื่องราวนะครับอาจจะลำดับในสมองหรือการจด mark ลงไปในสมุดก็ได้นะครับ สามเราเอาคลิปมาวางในโปรแกรมตัดต่อครับตามที่เราลำดับไว้คลิปนี้อยู่หนึ่งคลิปนี้อยู่สองคลิปนี้อยู่สามวางให้จบให้หมดยังไม่ต้องตัดก่อนและขั้นตอนที่สี่คือตัดส่วนที่เราไม่ชอบส่วนที่ไม่สำคัญออกไปตัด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  ขั้นตอนที่ห้าไปดาวน์โหลดเพลงมาที่เราจะใช้เป็นเพลงประกอบ background และใส่เข้าไปในคลิปแล้วก็ตัดเพลงตามเสียงจังหวะทำนองตึงตึงตึงของแต่ละช่องเสียงเพลงนั่นเองครับขั้นตอนที่หกครับเรามาเริ่มใส่เทคกันใส่พวก transition และ text ให้หมดนะครับขั้นตอนที่เจ็ดเรามาใส่เอฟเฟกต์และแสงสีเสียงต่างๆเข้าไปในคลิปครับ ขั้นตอนที่ แปด มาใส่เสียงของเอฟเฟกต์นั้นๆ เช่นฟ้าผ่าก็มาใส่เสียงเปี้ยง การเปลี่ยนฉากก็มาใส่เสียงบุ๊บวับฟิบฟับเข้าไป ขั้นตอนที่ เก้า เรามา recheck คลิป และขั้นตอนที่ สิบ ก็ Export คลิปออกมา และนี่ครับก็คือ สิบ ขั้นตอนของการตัดต่อคลิปของผมนะครับ ซึ่งเป็น สิบ ขั้นตอนง่ายๆ ที่ผมเชื่อว่าใครหลายๆคนอาจจะใช้ขั้นตอนเหล่านี้อยู่แล้วนะครับ หรือว่าถ้าใครที่ยังไม่รู้ว่าเฮ้ยจะตัดต่อเริ่มต้นไง ลองทำตาม สิบ ขั้นตอนนี้ดูผมเชื่อว่าคลิปของเราจะตัดต่อได้ง่าย แล้วก็มีคุณภาพที่ดีขึ้นครับ สำหรับ อี พี นี้ครับผมคิดว่าหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆที่กำลังมองหาขั้นตอนการตัดต่อคลิปอยู่นะครับ ถ้าใครรู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆอยู่บ้างเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อย แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับ